ครับผมจารึกจาก Ford Autocar Thailand นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XLT นะครับผม XLT ตัวนี้นะครับเป็น XLT เกียร์ธรรมดานะครับผมราคานะครับจะอยู่ที่ 844,000 บาทนะครับผม อยากดู รถสวยๆนะครับมาดูที่ช่องผมได้นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับตัวนี้นะครับมีอะไรแต่งสวยๆนะครับแล้วก็ออปชั่นยังไงนะครับที่เหมาะสมที่ลูกค้าต้องการนะครับสีดำวันนี้นะครับดำ Black Edition นะครับผมมีสีแดงคาดสวยงามนะครับดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมีแต่งอะไรบ้าง ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า Ford Ranger XLT นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 844,000 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับเราแต่งฟรีนะครับแต่งฟรีทุกสัดส่วนนะครับแล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยนะครับผมน้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับผมตัวนี้ครับเริ่มต้นนะครับที่ชุดแต่งของเรานะครับข้างบนเลยนะครับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทรง V1 นะครับทรงเตี้ยนะครับผมตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกทรงได้นะครับเอาทรงสูงนะครับหรือว่าเอาแรดนะครับถ้าอยากดูคลิปที่ รถแต่งโดดเด่นนะครับดูที่ช่องผมได้เลยนะครับที่ช่องจารึก Ford Autocar Thailand นะครับผมดูได้เลย นะครับตัวนี้นะครับสกู๊ปฝากระโปรงตัวเตี้ยนะครับผมแต่บางทีลูกค้าก็ชอบแบบแรดนะครับเป็นฝากระโปรงขนาดใหญ่นะครับผมพอไล่ลงมานะครับผม กระจังหน้านะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นของ Raptor นะครับผมอักษรฟอนต์ FORD นะครับผมเป็นลงทรง3มิตินะครับ3มิติยังไงนะครับผมจะมีสีดำตัดด้วยนะครับให้ดูมีความตื้นลึกหนาบางนะครับผมแล้วนะครับ Raptor ตัวนี้ครับจะมีไฟนะครับเป็นไฟ LED 3 ดวงนะครับตัวนี้นะครับเราติดเป็นสีส้มให้กับลูกค้านะครับหรือว่าลูกค้าอยากจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้เช่นกันนะครับ ข้อดีของ XLT นะครับไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเปิดปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับ XLT นะครับไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมดูมีราคาเลยนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับเป็นไฟสูงด้วยนะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ สีดำดูดุเลยนะครับตัวนี้ครับไม่ต้องแต่งเยอะนะครับผม ถามว่าไม่ต้องแต่งเยอะไหมแต่งเยอะมากนะครับแต่ว่า ถือเป็นการแต่งฟรีด้วยนะครับไม่มีที่ไหนคุ้มนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับผมแต่งสวยๆนะครับอุปกรณ์คุณภาพนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับ6 นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับหรือว่าลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดก็ได้นะครับคันนี้นะครับจะเป็นแบบมีหมุดนะครับ มีคิ้วล้อแบบมีหมุดแล้วนะครับ6 นิ้วนะครับมานะครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กลายตัวนี้นะครับเป็นลาย6ก้านนะครับเป็นลายเด่นนะครับลายสวยงามนะครับจะเป็นสี โครเมียมนะครับตัดกับสีดำนะครับผมของ Oasis นะครับผม RX 7 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขอบ 16 นะครับ ยางของ Maxxis นะครับ แก้มยางนะครับจะอยู่ที่ 70 นะครับ หน้ายาง 265 นะครับ เข้ากับซุ้มล้อนะครับ ผมไม่ลดออกมานะครับ คิ้วกันศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ ติดให้นะครับผม ราวหลังคานะครับ ตัวนี้จะทำเป็นสีดำนะครับให้นะครับ ผมบางทีเราจะติดเป็นสีบอลก็ได้นะครับ ไล่ลงมาเลยนะครับ ด้านล่างนะครับสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับ Wildtrak นะครับแต่สติกเกอร์ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ ผมส่งแบบให้ลูกค้านะครับ ประมาณ 20 กว่าแบบนะครับ สามารถเลือกลายหรือว่าลูกค้าอยากได้แบบเองนะครับ ก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ ต่อมานะครับ roll bar เหล็กนะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับ ตัวนี้นะครับมีไฟตรงกลางนะครับ ผมมีไฟเบรกนะครับดวงที่ 3 ด้วยนะครับ ผม roll bar Outlander ตัวนี้คุ้มเลยทีเดียวนะครับ roll bar แล้วนะครับขาดไม่ได้นะครับกันชนเหล็กนะครับ ผมเป็นกันชนเหล็กตัวนี้ครับ Outlander เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี เซ็นเซอร์นะครับ4จุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติดนะครับ ติดมาให้ที่ roll bar เหล็กนะครับ ผม มีห่วงลากจูงนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ สีแดงนะครับ ให้ความโดดเด่นนะครับ ปลายดาบนะครับ ปลายดาบคอเบ้ามือจับนะครับ ผมตอนนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีดำเงานะครับ มี ทำสติ๊กเกอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในนะครับ ผมส่วนภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีแต่งอะไรบ้างนะครับ ภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ standard เหมือนเดิม standard คืออะไรคือเราจะติดเบาะหนังให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ มากับโรงงานจะเป็นเบาะผ้านะครับ ผมเราติดเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับ standard คือทำด้ายแดงนะครับ ยอดนิยมนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับ สีเงินได้หมดนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ sync ใหม่นะครับล้ำสมัยนะครับ ผมตัวนี้นะครับคุ้มทีเดียวนะครับ หน้าจอทันสมัยนะครับกว้างนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะติดเป็นหน้าจอ Android ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับกล้องนะครับกล้องยังไม่ได้ติดนะครับเพราะฟิล์มยังไม่แห้งนะครับ ฟิล์มเลือกได้นะครับจะเอาฟิล์มเซรามิกก็ได้นะครับ หรือเป็นฟิล์ม 3M นะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ชุดครอบนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ดูรอบคันนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับของ Ford Ranger นะครับจะเป็นโช้คนะครับของโช้คอัพของ ฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นโช้คอัพทุกรุ่นนะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ Ford Ranger XLT ตัวนี้นะครับดูนี้สีดำนะครับแต่งดุสวยเลยทีเดียวนะครับผมแต่งฟรีนะครับย้ำว่าแต่งฟรีแล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยนะครับผมอย่างไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่องผมได้นะครับผมหรือว่าโทรมาสอบถามผมได้นะครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมยินดีให้บริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะครับยังไงก็อย่าลืมติดต่อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ